ครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะ นำเสนอเรื่องการทดสอบเครื่องวัดความดัน โลหิตนะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ โดยเราจะทำตามคู่มือการทดสอบนะซึ่งคู่มือนี้ ออกโดยกรมสนับสนุน กรมวิทยาศาสตร์และสถาบันมาตรที่จัดทำร่วมกันเมื่อปี 2016 นะครับ มีชื่อมาตรฐานว่า TP-MMD-01 นะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็ ยังไม่มีการประกาศยกเลิกจากหน่วยงานที่จัดทำหรือว่ามีประกาศเวอร์ชันทดแทน หรือว่าประกาศ ยกเลิกให้ทำตามวิธีการอื่นของผู้ที่ควบคุมกำกับด้านเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ เอกสารตัวนี้ เราก็จะอ่านให้ทบทวนให้เข้าใจก่อนว่าเวลาเรามาทำอาจจะลืม นานๆทำทีเนี่ยอาจจะลืมได้ ซึ่งขอบข่ายของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ทดสอบนะครับ อยู่ 2 แบบก็คือทดสอบเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ทดสอบ periodic ก็คือทดสอบเป็นประจำปีหรือว่าทดสอบหลังจากการซ่อมนะครับ ซึ่งก็จะมีเกณฑ์การยอมรับที่ต่างกันนะครับ โดยเขาจะอ้างอิง 2 ตัวนะครับ ก็คือ อ้างอิง based on OIML กับ based on ตัว ISO นะครับ 810-1 นะครับ ซึ่ง part ที่เราจะทำจะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือ การ บันทึกข้อผิดพลาดสูงสุดนะครับ ตาม range ที่เราวัด ตาม guideline นะครับ กับบันทึกอัตราการรั่วของระบบ อันนี้คือเป็นระบบเครื่องมือแพทย์เองนะครับ ว่ามีอัตรารั่วสูงสุดที่เรายอมรับได้ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบเครื่องกัน
ครับในส่วนการต่อเครื่องมือที่จะ นำมา ทดสอบ หาข้อผิดพลาดสูงสุดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ก็คือเครื่องมือ มาตรฐานนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็น digital pressure นะครับ ที่เราอ่านค่าออกมา แล้วก็จะมีส่วนประกอบก็คือตัวสร้างแรงดันนะครับ ซึ่งจาก guideline เนี่ยเรา สังเกตว่าเป็นลูกยาง แต่ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัว pressure ที่เราปั๊มขึ้นมาได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาต่อเข้ากับวงจรของ ตัวเครื่องวัดความดันโลหิตนะครับ ซึ่งสังเกตว่าเราจะใช้ข้อต่อพิเศษครับ ซึ่งจะต่อเข้าไปในวงจรที่จะต้องเข้าโหมดภายในนะครับ แล้วก็จะมีกระบอก buffer กระบอกนี้คือจะ มี ปริมาตรนะครับ ขั้นต่ำก็คือ 500 ml นะครับ จากข้อกำหนดเพื่อที่จะคอย buffer pressure นะครับ ไม่ให้ตกเร็วเกินไปนะครับ ไม่งั้นเราจะสังเกตไม่ได้ ตอนนี้ตัวเนี้ยตัวปรับ pressure อย่างละเอียดเนี่ยก็คือจริงๆมันจะทำ pressure แล้วก็หรือว่าเป็น vacuum ก็ได้นะครับ และส่วนปุ่มนี้ครับ ก็คือจะเป็นปุ่มที่เราสามารถล็อก pressure ไม่ให้มามีผลกระทบจากปั๊มได้ ก็คือสมมติถ้าเราเปิดออกมาปั๊มก็ยังอาจจะทำงานอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะมีผลทำให้ pressure เข้ามาในระบบของเราได้ พอเราล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ทำให้ค่ามันนิ่งเพื่อจะอ่านได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นการปรับหยาบนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปรับละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปล่อยแรงดันออกมา ตอนนี้เมื่อเราต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาบันทึกค่านะครับ
ตอนนี้เมื่อเราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเริ่มบันทึกค่าโดยเราจะมี แบบบันทึกของเรานะครับซึ่งแบบบันทึกเนี่ย เราจะต้องจดอุณหภูมิความชื้นก่อนนะครับก่อนทำการทดสอบแล้วเมื่อทำการทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะจดอุณหภูมิความชื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้วิธีการก็คือเราก็จะวัดความผิดพลาด ของการอ่านค่าก่อนนะครับเราก็จะเข้าโหมด cal ของเครื่อง วัดความดันตัวนี้นะครับอันนี้ถ้ามันเข้าโหมด cal ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถไปอ่านค่า static pressure ณ จุดนั้นๆได้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถทดสอบด้วยวิธีการนี้ได้นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนั้นๆตอนนี้เราก็จะ วัดค่า โดยเริ่มจากค่าที่0นะครับก็คือเราปล่อย pressure ให้หมด ให้ standard เราอ่านค่าเป็น0แล้วเราก็อ่านค่าที่ตรงนี้ว่ามันเป็น0หรือไม่นะครับแล้วก็จะวัดขาขึ้นตั้งแต่50จนถึง300นะครับ พอเราวัดค่า300เสร็จเราก็จะ วัดค่าลงโดยในการวัดค่าแต่ละครั้งนะครับเราจะปั๊ม pressure ไปนะครับ แล้วก็จะล็อกไม่ให้ pressure เข้ามาในระบบนะครับ อันนี้เราก็จะปรับค่าให้ใกล้จุดที่เราจะต้องทำการทดสอบก็คือ50นะครับ เราก็จะปรับค่าให้ได้50โดยเราจะสังเกต standard เป็นหลักนะครับ เมื่อได้แล้วเนี่ยเราจะรอให้ค่านิ่งอยู่30วินาทีนะครับเมื่อค่านิ่งแล้วเนี่ยเราก็จะปรับ ตัว pressure ของเรา ให้ค่าเนี่ย ได้ที่50อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเราจดค่า ความผิดพลาดที่เราวัดทั้งขาขึ้นและขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำ เรื่อง การ ทดสอบอัตราการรั่วต่อนะครับ โดยค่าที่เราจดไว้เนี่ยเราจะมาใส่ในโปรแกรม Excel ของเราที่เรา สร้างโปรแกรมคำนวณไว้แล้วก็เป็นใบรายงานผลที่เตรียมจะออกนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นวงจรนะครับสำหรับการทดสอบการรั่ว ก็คือว่าเราก็จะต่อ ให้เหมือนมีการใช้งานจริงนะครับ ซึ่งเราจะใช้วัสดุทั้งหมดของระบบที่ เครื่องมือแพทย์ใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นคัพนะครับ หรือเป็นข้อต่อนะครับ เข้ากับแหล่งปั๊มของเราเพื่อเราจะ test ที่จุดต่างๆในระยะเวลาหนึ่งนะครับ
ในการบันทึกการ test รั่วนะครับ เราก็จะสังเกตที่ตัวเครื่องมือแพทย์ VWC เป็นหลักนะครับ เมื่อเราต่อวงจรครบแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะทำการปั๊ม pressure ขึ้นมาที่จุดที่เราจะวัดนะครับ ตั้งแต่ 50 จนถึง 300 นะครับ ในการปั๊มแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะเข้าโหมดก่อนให้เป็น cal-mode เพื่อที่เราจะดู static pressure ของมันเพื่อเราจะดูว่าจุดที่เราจะทดสอบการรั่วนั้นเป็นจุดไหนนะครับ เมื่อเราปั๊มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะรอเป็นเวลา 60 วินาทีก่อนนะครับ เพื่อให้ค่ามันนิ่งนะครับ จากนั้นเราก็ปรับ pressure ให้ได้ที่ค่าที่เราต้องการ ค่าแรกคือ 50 นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตจาก VWC เป็นหลักนะครับว่าเป็น 50 แล้ว จากนั้นเราก็จะตั้งระบบไว้ 5 นาทีนะครับ เพื่อเป็นการอ่านค่าครั้งที่ 2 แล้วเราจะได้ดูว่าอัตราการรั่วหลังจาก 5 นาทีแล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะมาดำเนินงานต่อนะครับในส่วนของการออกใบรายงานผลนะหลังจากที่เราบันทึกข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ใบรายงานผลจะเป็นไฟล์ Excel แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะมีการกำหนดหมายเลขใบ cert นะครับ ที่ตรงหัวตรงนี้นะครับ อันนี้หน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าของแบบว่าใบรายงานผล ซึ่งหน้าที่1นะครับ จะเป็นเรื่องของการชี้แจงข้อมูลรายละเอียดนะครับ หมายเลขเครื่องรุ่นลูกค้านะครับ วันที่ทดสอบนะครับ แล้วก็เครื่องมือมาตรฐานที่ใช้นะครับ ตอนนี้รายละเอียดของข้อมูลที่จะปรากฏเรื่องค่าความผิดพลาดและอัตราการรั่วไหลที่ยอมรับได้เนี่ยจะอยู่ในส่วนหน้าที่2นะครับ แต่ว่าเวลาเราจะลงข้อมูลเนี่ยเราจะลงข้อมูลจากใบลงข้อมูลครับ เป็นแผนงานที่2และ3นะครับ ซึ่งใบรายงานแรกเนี่ยมันจะถูกล็อกไว้ แล้วก็ถูกรีวิวโดยหัวหน้าห้องปฏิบัติการนะครับทีนี้หน้าที่2เนี่ยเราจะใส่รายละเอียดเข้าไปว่าเราทำการทดสอบที่ไหนนะครับ เครื่องมืออะไรนะครับ และก็ค่าที่เราจะใส่เข้าไปทีนี้ความผิดพลาดสูงสุดสมมติเราเริ่มใส่ที่ขาขึ้นเป็น 0 ขาลงเป็น 1 นะครับ ที่เราจดมานะครับ 50 ขาลงเป็น 50 อันนี้สังเกตว่าค่าก็จะแสดงข้อผิดพลาดขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็จะซ้ำค่าสูงสุดเข้ามานะครับ ออกมาตรงนี้ อันนี้เราเลือกเองนะครับ แล้วก็ผลออกมาก็จะเป็นผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้นี่คือจะมีสูตรนะครับไอ้เมื่อกี้มันน่าจะหายไป สมมติอัตราการรั่วไหลของเรานะครับ เราใส่เข้าไปที่ ครั้งแรกเป็น 50 นะครับ 50 100 150 อันนี้สมมติ หลังจากการอ่านครั้งไปนะครับ pressure เหลือ 33 เหลือ 85 เหลือ 130 นี้ อันนี้มันก็จะคำนวณมานะครับ ก็คือเขาจะมาหาร 5 เอาเป็น rate ซึ่ง rate สูงสุดที่ยอมรับได้คือ 6 นะครับ ตอนนี้ maximum ของมันสมมติเราคำนวณมาได้ 4 อย่างเงี้ยมันก็จะผ่านอยู่นะครับตอนนี้ค่านี้ก็จะมาโชว์ในใบรายงานผลตรงนี้ ว่าปึ๊บค่าในแต่ละค่าที่เราอ่านได้เนี่ยมันเป็นยอมรับไหมเราก็จะปริ้นใบเนี้ยออกไปให้ลูกค้านะครับ